สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี touring สุดหล่อนะครับ V-Twin Made in Japan มาอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้คือ Suzuki Vstrom หกห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม คันนี้สภาพบอกเลยว่าโคตรนางฟ้าเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง สี่พัน โลเท่านั้นนะครับผม ใหม่ใสกิ๊กเลยนะครับ คันนี้ หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ เครื่องสูบ V นะครับผม เสียงเล้าๆเลยนะครับ แรงบิดมหาศาลนะครับ ดูเครื่องใสมากครับ ไมล์วิ่งไป สี่พัน โลแท้ๆนะครับ ลองมาดูรอบๆคันนะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ตัวนี้ราคาออกใหม่อยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ เกือบๆ สามแสนหกหมื่น นะครับ วันนี้มาขายกันในราคาแบบ โอ้โห ถูกกว่าครึ่งนึงอีกครับ ลองมาดูรายละเอียดนะครับ อันนี้กันล้มแต่งของกีวีนะครับ เครื่องใสๆเลยนะครับผม ยังก็ออกใหม่เลยนะครับ ยางหลังดอกเต็มๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆเลยนะครับ รถเดิมทั้งคันนะครับผม มีแค่แต่งภายนอกสวยงามนะครับ กันล้มอะไรพวกนี้นะครับ รุ่นนี้เรียกว่าถึกทนโคตรถึกเลยนะครับผม ประกอบจากญี่ปุ่นนำเข้าทั้งคันนะครับ รถออกศูนย์นะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับผม รถมือเดียวนะครับ ดูนะครับ รถสวยมากครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดีกว่าครับ ครับ เสียงเดินเบาอย่างกับดูคาตี้เลยนะครับ เครื่องเงียบนะครับ ไม่มีดังไม่มีเยิ้มไม่มีซึมนะครับผม ระบบไฟนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ เจ้าของใช้น้อยมากนะครับผม สายจอดเลยนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ ลองมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ นะครับผม ก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมาเลยนะครับ ใครที่หาทัวริงอยู่นะครับผม คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ พรีเมียมบิ๊กไบค์นะครับ ของเรามีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม รถรุ่นนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็สภาพนี้ด้วยนะครับ เลขไมล์น้อยๆอย่างนี้บอกเลยว่าหายากครับ ส่วนมากวิ่งกัน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น โลแล้วนะครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับผม คันนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ